ไปต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมาครับ ตำรวจภูธรภาค 3 นะครับคุมเข้มปีใหม่ ขยายเวลาจาก 7 วันอันตรายนะครับเป็น 10 วันอันตราย ระดมกำลังกว่า 4,700 นายอำนวยความสะดวกจราจร ลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 ครับ พลตำรวจโทวัฒนายี่จีนนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 เป็นประธานพร้อมด้วยพลตำรวจตรีณรงค์ฤทธิ์ด่านสุวรรณผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับรับมือการจราจรและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 โดยขยายมาตรการเข้มข้นจาก 7 วันอันตรายนะครับเป็น 10 วันอันตรายตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม 2567 ถึง 5 มกราคม 2568 และเปิดศูนย์อำนวยความสะดวกการจราจรระหว่างวันที่ 26 ธันวาคม 2567 ถึง 6 มกราคม 2568 ทางนี้ตำรวจภูธรภาค 3 ร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นตั้งจุดตรวจ 302 แห่ง มีชุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ 308 ชุด พร้อมเครื่องตรวจแอลกอฮอล์ 420 เครื่อง และเครื่องจับความเร็ว 92 เครื่อง ใช้กำลังเจ้าหน้าที่ 4,711 นาย
นอกจากนี้ยังมีการตั้งด่านชุมชน 4,180 แห่งทั่วพื้นที่ เพื่อป้องปรามการเมาแล้วขับ และใช้บังคับกฎหมายเข้มงวดในส่วนของกรมทางหลวงนะคะ ก็ได้มีการเปิดมอเตอร์เวย์ M6 ช่วงปากช่องถึงถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมา ระยะทางกว่า 77 กิโลเมตรค่ะ ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมขอความร่วมมือประชาชนตรวจสอบสภาพรถ งดดื่มแอลกอฮอล์และปฏิบัติตามกฎหมายจราจร เพื่อเดินทางอย่างปลอดภัยและฉลองปีใหม่กับครอบครัวอย่างมีความสุขค่ะ